การของเมียนมาการจัดการของรัฐบาลยังไงบ้างกับหน่วยงานที่เกิดขึ้น ของโลก
ครับเรื่องของเมียนมาคงจะขอตอบแยกเป็นสองประเด็นนะครับประเด็นภาพใหญ่กับประเด็นภาพปัจจุบันก็คือช่วงที่เกิดขึ้นเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมาที่เกิดขึ้นที่ สถานสนามบินจังหวัดตากนะครับเอาเรื่อง ใกล้ชิดตัวก่อนก็อย่าง ที่ได้สื่อสารไปทาง หลายหลายทิศทางนะครับว่าก็อยากจะเห็นว่าความโปร่งใสแล้วก็มีการรายงานสถานการณ์กับคนที่อยู่ในพื้นที่นะครับเพราะว่าเขาก็มีความกังวลมาผ่านมาทางสสของพรรคเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสนามบินว่าจะปิดไม่ปิดจะสามารถเดินทางได้หรือไม่ไม่ว่าจะเป็นข่าวลือที่พูดกันในพื้นที่ว่าอาจจะมีการใช้ความรุนแรงเพิ่มเติมนะครับจากการที่มีปัญหากันในพื้นที่อะไรต่างๆนานาแต่พอรัฐบาลไม่ได้มีการชี้แจงนะครับทางผมแล้วก็ทางสสก้าวไกลก็ได้ตั้งคำถามว่าอยากจะให้เกิดการแถลงเกิดขึ้นซึ่งรัฐบาลก็ตอบสนองมาทั้งหมดสี่ครั้งใช่ไหมครับอันที่หนึ่งคือมีทวิต Twitter มี X ของรัฐมนตรีช่วยอันที่สองก็คือแถลงการของท่านรองอธิบดีใช่ไหมครับอันที่สามก็คือนายกให้สัมภาษณ์อันที่สี่ก็คือโฆษกของกระทรวงกลาโหมคุณ จิรายุหวังทรัพย์ใช่ไหมครับซึ่งสี่อันที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ยังคลุมเครือไม่ชัดเจนแล้วก็บางเรื่องก็ไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกันนะครับหลักของเราก็คือว่าถ้าทุกอย่างเป็นไปตาม หลักของกฎหมายสากลนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของสิทธิมนุษยชนมีความเท่าเทียมกันแล้วอธิบายได้ให้ตรวจสอบได้ถามได้เนี่ยผมก็คิดว่ามันจะคลายข้อสงสัยแล้วก็จะเป็นประโยชน์กับประชาชนในพื้นที่แล้วก็เป็นประโยชน์กับทางรัฐบาลเองนะครับอันนี้คือคงเป็นเรื่องของภาพย่อยเป็นเรื่องของณปัจจุบันแต่ในเรื่องของภาพใหญ่ก็คงจะย้ำสิ่งที่ได้พูดกับ ท่านรัฐมนตรีปานปรีนะครับใน เวทีหนึ่งห้าสองว่าก็อยากที่จะให้ มีการ เข้าเข้าปัญหาหรือ engage เนี่ยเข้าสู่ปัญหาหรือเข้าสู่การพูดคุยเนี่ยให้รอบด้านมากขึ้นนะครับเพราะว่าภาวะความขัดแย้งของเมียนมาก็มีหลายภาคส่วนนะครับมีทั้งกลุ่ม เอส เอ ซี มีทั้ง เอ็น ยู จี แล้วก็มีกลุ่มผู้นำ ชาติพันธุ์ชนกลุ่มน้อยอีกมากแต่ละพื้นที่เนี่ยก็แตกต่างกันไปแต่ถ้าเกิดไป engage ที่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็จะดูว่าเราทิ้งน้ำหนักไปให้ฝั่งหนึ่งแล้วก็ได้ข้อมูลที่ไม่ครบแล้วก็ไม่สามารถที่จะตอบสนองกับสถานการณ์ได้รวดเร็วเพียงพออันที่สองก็คงเป็นเรื่อง inter นะครับ inter agency Myanmar Task Force ในประเทศไทยเพราะว่าถ้าเกิดพี่ๆสื่อมวลชนฟังตอนที่อภิปรายหนึ่งห้าสองเนี่ยตอนโรมอภิปรายว่ามันมีทั้งเรื่องของการใช้อินเทอร์เน็ตการใช้ไฟอะไรทั้งหลายแต่ละอันแต่ละกระทรวงหมดแต่เท่าที่ผมฟังก็คือมีรัฐมนตรีดีอีคุณประเสริฐที่ตอบรับว่าโอเคเข้าใจเรื่องแล้วเดี๋ยวจะไปติดตามต่อเพราะมันมีผลกระทบกับในเมืองไทยแต่รัฐมนตรีดีอีก็ไม่สามารถสั่งรัฐมนตรีต่างประเทศได้ไม่สามารถสั่งรัฐมนตรีกลาโหมได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะให้มีหน่วยงาน Task Force ในเรื่องนี้โดยโดยจริงๆเพื่อที่จะทำงานในเชิง รุกมากขึ้นนะครับอันนี้ก็คงเป็นคำตอบสำหรับทั้งภาพย่อยแล้วก็ภาพใหญ่แล้วก็สิ่งที่เกิดปัจจุบันแล้วก็สิ่งที่ควรที่จะเกิดไปในอนาคตครับ
ทีนี้อัปเดตล่าสุดคือท่านรัฐมนตรีปานปรีเนี่ยออกมาชี้แจงว่าสิ่งที่ขนไปเนี่ยไม่มีคนไม่มีอาวุธ ซึ่งซึ่งเอ่อไม่ตรงกับที่นายกแถลงให้สัมภาษณ์เมื่อวานแล้วก็ที่กตหลายๆส่วนอาจจะไม่ตรงกันอะไรเงี้ยมันจะเกิดปัญหา
ก็ก็ถึงถึงได้รู้สึกว่ามันมีความคลุมเครือนะครับแล้วยิ่งไม่มีความชัดเจน บางทีจุดประสงค์ของการแถลงของของกระทรวงเนี่ยเพื่อที่จะลดข่าวลือใช่ไหมครับเพื่อที่จะให้ความมั่นใจกับคนในพื้นที่แล้วก็พี่น้องประชาชนทั่วไปว่าประเทศไทยจะไม่ไปเป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้งในเมียนมาแต่พอคนที่ห้าใช่ไหมครับพูดรัฐมนตรีช่วยพูดอย่างหนึ่งนะครับรองอธิบดีพูดอีกอย่างหนึ่งนายกพูดอีกอย่างหนึ่งโฆษกกลาโหมพูดอีกอย่างหนึ่งและรัฐมนตรีต่างประเทศพูดอีกอย่างหนึ่งมันก็เลยทำให้เกิดความสงสัยว่าสิ่งที่เขา เล่าลือกันในพื้นที่ว่ามีคนสำคัญของ มีวดีไปไหมมีผู้จัดการธนาคารไปไหมมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ในพื้นที่เพราะว่าเราอยู่เป็นสสเขาก็จะเล่าคอยอัปเดตให้ผมฟังว่าข้างในไฟนั้นมีคนหรือไม่แล้วถ้ามีน่าจะมีโอกาสเป็นใครบ้างมีนายทหาร ยศอะไรบ้างอะไรทั้งหลายเนี่ยซึ่งผมก็ไม่ได้เชื่อนะครับบอกบอกตรงนี้ว่ายังไม่ได้เชื่อนะแต่ว่าคนเป็นนักการเมืองมันก็ต้องฟังแต่ยังไม่เชื่อไว้ก่อนแต่ว่าก็ถ้าจะให้มันจบทุกเรื่องเนี่ยก็รัฐบาลก็น่าจะแถลงกันเป็นเรื่องเป็นราว ถ้าเป็นทางทางเป็นทางการก็น่าจะทำให้กระจ่างขึ้น
ครับแล้วความคลุมเครือหรือว่าการวางตัวของรัฐบาลตอนนี้ที่มันไม่ชัดเจนเนี่ยกังวลไหมว่ามันจะเป็นเหมือนการชักศึกเข้าบ้าน
ผมก็คิดว่าตอนนี้นี่มันน่าจะทำให้เกิดความ เกิดความเข้าใจผิดแล้วทำให้เกิดสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ตามมาอีกหลายเรื่องนะครับภาษาอังกฤษเขาเรียกว่ามีมี accident นะนะคือในในเชิงการต่างประเทศเนี่ยมันต้องมี guard rails หรือว่ามีช่องที่ป้องกันที่ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุจนมันลุกลามไปกันมากมายอะไรเงี้ยถ้ารัฐบาลมี guard rails ตอนนี้ตอนนี้ท่านท่านปานปรีกับท่านเสียศักดิ์น่าจะเข้าใจศัพท์ตรงนี้ว่ามันคืออะไรเพื่อที่จะให้ไอ้สิ่งที่มันควบคุมได้เนี่ยอย่างน้อยมันกั้นได้ว่ามันจบอยู่แค่ตรงนี้ ตกลงแล้วจะมีการเจรจาไหมว่าจะมีการใช้ กำลังทางอากาศมาถล่มเมียวดีหลังจากที่อพยพคนของเมียวดีออกมาหมดหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คนในพื้นที่เขาพูดกันเป็นต้นอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดคุณไม่ไม่ไม่ แถลงให้มันชัดเจนเนี่ยมันก็จะเกิดอุบัติเหตุได้มากหลายเรื่องรวมถึงสิ่งที่ผู้สื่อข่าวได้ถามมาด้วย
มันมี
มันก็จะทำให้ความขัดแย้งมันมันขยายขึ้นไปด้วย
ข้อระวังเรื่องความขัดแย้งที่จะขยายเพิ่มขึ้นมาจะมีการ ปูพรมวางระเบิดกับชนกลุ่มน้อยแล้วทำให้ เกิดการทะลักเข้ามาในประเทศ
ครับก็อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ผมได้ยินมาก็คงตรงกับทางทางทางผู้สื่อข่าวนะครับ
ทางรัฐบาลต้องจัดการยังไงครับ
ก็ผมก็คิดว่าอย่างที่บอกว่าควรที่จะต้องต้องต่อสายกับทาง คนที่อยู่ในพื้นที่แล้วก็ผู้นำชนกลุ่มน้อยแล้วก็ผู้นำของ เอ็น ยู จี ใช่ไหมครับก็เข้าใจว่า เขาเล่าให้ผมฟังว่าก็ติดต่อทางรัฐบาลหลายครั้งแต่ว่าไม่ยอมที่จะ เจรจาด้วยใช่ไหมครับอันนี้ต้องต้องต้องให้เชิงอ่านไว้ก่อนก็คือตอนที่อยู่ที่เจนีวาเนี่ยไปที่ ไอ พี ยู เนี่ยก็มีกลุ่มคนของเมียนมาไปที่เจนีวาแล้วก็มีโอกาสได้กินกาแฟกาแฟอะไรกันเขาก็ได้พูดความในใจของทางฝั่งเขานะว่าพอ diplomacy ของไทยมันไม่รอบด้านเนี่ยสิ่งที่เขาอยากจะพูดหรือสิ่งที่เขาอยากจะเสนอเนี่ยมันก็ไม่ได้รับฟังใช่ไหมครับมันก็ผ่านไปในช่องทางที่เป็นทางการของรัฐเพียงอย่างเดียวผมก็คิดว่าตอนนี้น้ำหนักมันมาแบบนี้แล้วมันถึงเวลาที่จะต้อง engage อย่างน้อยก็คือเป็นทั้งสามฝ่ายเพราะว่าฝ่ายหนึ่งเนี่ยเป็นผู้นำชาติพันธุ์ที่มีแต่ละรัฐก็ก็เป็นผู้นำของของตัวเองใช่ไหมครับมีกลุ่ม เอ็น ยู จี มีกลุ่ม เอส เอ ซี ก็คือรัฐบาลทหารณปัจจุบันผมคิดว่าถ้าเราอธิบายให้รัฐบาลทหารฟังว่าเราต้องการข้อมูลที่มัน comprehensive กับ diverse นะภาษา diplomacy ก็คือว่าให้มันรอบด้านแล้วก็ให้มันครบถ้วนเนี่ยมันทำให้เราเข้าใจสถานการณ์ในพม่ามากขึ้นแล้วเราทำให้เราสามารถวางยุทธศาสตร์ที่มันเป็นประโยชน์ทั้งกับพม่าแล้วก็ในไทยได้มากขึ้น ตอนที่ ผู้นำของ เอ็น ยู จี อยู่ที่เจนีวาก็เล่าให้ผมฟังว่า สถานการณ์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ซึ่งผมคิดว่ายังไม่เหมาะสมที่จะพูดผ่านสื่อแต่ผมถามเขากลับว่าไม่ว่าจะเรื่องการเผาข้าวโพดในรัฐฉานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสกัดยาเสพติดก่อนที่จะเข้ามาถึงเมืองไทยไม่ว่าจะการจัดการการค้ามนุษย์หรือว่าเรื่องเกี่ยวกับ online scam ที่ได้อภิปรายหนึ่งห้าสองเนี่ย ท่านที่เป็นผู้นำชนกลุ่มน้อยที่อยู่ในพื้นที่เพราะว่าแต่ละ state นี่คือคนนำมันไม่คนละคนกันสามารถที่จะช่วยเมืองไทยด้วยได้ไหมใช่ไหมครับแล้วเราก็ยินดีที่จะช่วยเหลือเรื่องระเบียง มนุษยธรรมอย่างเท่าเทียมอย่างที่ไม่ต้องผ่านช่องทางใดช่องทางหนึ่งและละเลยอีกช่องทางหนึ่งเขาบอกนั่นแหละคือสิ่งที่เขารออยู่ อ่ะถ้าเกิดเขาถ้าเกิดเป็นเรื่องจริงนะก็คือนี่คือสิ่งที่รอว่าการที่เราสามารถที่จะ engage ทุกฝ่ายได้อย่างเท่าเทียมและไม่เลือกข้างมันคือโอกาสที่จะทำให้ เราเข้าใจปัญหา ในเมียนมามากขึ้นและทุเลาปัญหาที่มันมีอยู่ในบ้านเรามากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันมันคือ win-win situation มันคือ win-win diplomacy นะครับถ้าภาษาในเชิง การการต่างประเทศเขาเรียกว่า frontline state diplomacy frontline ที่แปลว่าอยู่แถวหน้าก็คือที่ที่เป็น ที่แชร์ border กันอะนั่นแหละ frontline state ใช่ไหมครับแล้วก็ diplomacy ที่สามารถทำให้เราเข้าใจว่าไอ้พื้นที่ที่เวลามันเกิดขึ้นที่นี่แล้วมันมีผลลัพธ์มาที่นี่เนี่ยมันจะต้องพูดคุยกันยังไงบ้างแต่ถ้าเกิดเราไม่พูดคุยกับเขาเลยก็อย่าหวังว่าปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ปัญหา online scam หรือปัญหายาเสพติดจะจะดีขึ้นได้อันนี้ผมก็เสนอหลายเรื่องไว้ในในอภิปรายหนึ่งห้าสองก็ขออนุญาตย้ำอีกทีหนึ่ง
ท่านนายกบอกว่าเอ่อเวลานี้น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ที่ดีที่สุดในการที่จะเข้าไปพูดคุยกับรัฐบาลเมียนมาเพราะมันอาจจะเป็นจุดที่เขาวีคที่สุดเลยหรือว่าเอ่อ เขาอาจจะตอบรับเราได้ง่ายขึ้นถ้าสมมติว่าเราไปเจรจาเรื่องเรื่องมนุษยธรรม
ท่านท่านนายกพูดอย่างนี้เหรอ
จะให้สัมภาษณ์สื่อต่างประเทศ
รอยเตอร์ใช่ป่ะ
ใช่น่าจะ ก็คือเห็นด้วยด้วยกับ
ก็ ผมเห็นด้วยแต่ว่าไม่น่าพูดออกสื่อนะ คือเรื่องพวกนี้มันเป็นยุทธศาสตร์มันเป็นเรื่องการทูตบางเรื่องมันมันไม่ควรที่จะพูดออกมาว่าเขากำลังอ่อนแอที่สุดเพราะฉะนั้นเราจะขอไปคุยกับเขาเนี่ย ถ้าท่านพูดจริงนะอันนี้ก็คือตามที่เล่าให้ฟังแล้วก็เห็นข่าวในในรอยเตอร์ของคุณพานุที่เป็นคนสัมภาษณ์ที่สมุยใช่ไหมผมก็เห็นอยู่แค่นั้นแต่ ก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะเพราะเราพูดกันเป็นแบบทางการในเชิงการทูตเนี่ยผมก็ยังพูดตั้งแต่สมัยก่อนเลือกตั้งว่าการที่จะแก้ไขปัญหาของเมียนมาได้ให้เมียนมาแก้ไขปัญหาของตัวเองโดยที่เราไม่ได้ไปยุ่งเนี่ยเราต้องได้รับฟังความคิดเห็นที่ที่รอบด้านซึ่งเมียนมาเนี่ยมีทั้ง เอ็น ยู จี มีทั้ง เอส เอ ซี และมีผู้นำชนกลุ่มน้อยแล้วก็มีประวัติศาสตร์ที่เป็นยาวนานถ้าเกิดคุณเฉพาะคุยกับคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแล้วคุณไม่คุยที่เหลือเนี่ยคุณจะแก้ปัญหาช่วยเขาแก้ปัญหาไม่ได้แล้วไอ้ผลพลอยได้ของปัญหาต่างๆสามข้ออย่างที่ผมพูดก็คือ พี เอ็ม สองจุดห้า ยาเสพติดแล้วก็เรื่อง online scam เนี่ยมันก็จะไม่สามารถแก้ได้ด้วย เช่นเดียวกันแต่ว่าถ้าเป็นผมคง คงไม่สามารถบอกไปพูดกับเขาว่าตอนนี้รัฐบาลอ่อนแอที่สุดขอใช้โอกาสนี้ในการพูดในการนั้น อนุให้เชิงอาจเป็นเป็นพยานด้วยกันว่าก็คือตามที่ผู้สื่อข่าว ตั้งคำถามมาเป็นแบบนี้ผมยังไม่ได้อ่านรอยเตอร์จริงๆก็เลยอาจจะท่านนายกอาจจะไม่ได้พูดก็ได้
ครับแล้วเอ่อเรื่องนี้ครับมันจะกลายเป็น ภาพลักษณ์ของประเทศด้วยไหมครับเพราะว่า การที่รัฐบาลคลุมเครือไม่ออกมาพูดให้ชัดเจนเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นว่าภาพจำว่าอาจจะเราอาจจะไปสนับสนุนรัฐบาลเมียนมา
ก็ในในมุมนี้ก็สิ่งที่พอที่จะยืนยันได้ก็คือว่าต่างชาตินะครับ ทั้งในอาเซียนเองนะครับแล้วก็อาเซียนบวกสามเช่นจีนอินเดียนะครับบังคลาเทศแล้วก็ประเทศมหาอำนาจทั้งอเมริกาแล้วก็จีนเนี่ยก็รอท่าทีที่เป็นเชิงรุกมากขึ้นของประเทศไทยอยู่ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย five point consensus มันก็ไม่ไปไหน มันต้องอยากจะรอรัฐบาลไทยร่วมกับอาเซียนอย่างเท่าเทียมกันเพื่อที่จะทำให้ไอ้ five point consensus เนี่ยมันเป็น five year roadmap ขึ้นมาได้มันถึงจะได้สามารถที่จะช่วยกันให้คนพม่าช่วยคนเมียนมาช่วยกันจินตนาการว่าทางออกของความขัดแย้งนี่คืออะไร มันคือรัฐธรรมนูญใหม่ใช่ไหมมันคือการรวมกันเป็นสาธารณรัฐใช่ไหมอันนี้นี่มันเป็นสิ่งที่เขาต้องช่วยกันคิดช่วยกันจินตนาการเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันออกจากความขัดแย้งไม่ได้มันก็จะแบ่งกันว่าเป็นรัฐใครรัฐมันเป็นอะไรตลอดเวลาซึ่งมันก็ไม่ใช่สิ่งที่พี่น้องเมียนมาน่าจะน่าจะชอบใช่ไหมครับก็คงจะต้องช่วยกันเขาเรียกว่าช่วยกันวางรากฐานช่วยกันวาง architecture ว่า post conflict หรือว่าหลัง ความความรุนแรงที่เกิดขึ้นเนี่ยสี่ห้าปีมาเนี่ย หน้าตาของประเทศเมียนมาของที่มีประชาชนอยู่ในสมการด้วยหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะครับวันนี้ก็คงตอบได้ว่าทุกทุกประชาคมโลกก็รอบทบาทของประเทศไทยร่วมกับอาเซียนอยู่